คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีเจตนาอื่นใดแอบแฝง การตัดสินใจอยู่ที่ความพอใจของท่าน หลายสิ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่รักทุกท่านนะครับ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับ กับช่องเลขเด็ดหวยดัง สำหรับในคลิปนี้แอดก็จะมีแนวทางนะครับ เหมือนเดิมแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นข้อมูลเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 นะครับ ในคลิปนี้ก็มีแนวทางเหมือนเดิมนะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ งวดนี้ 1 มีนานะครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นตัวไหนกันบ้าง ก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไป ติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ อันนี้เลยนะครับมาแล้วนะครับสำหรับแนวทางในคลิปนี้แอดก็จะมานำเสนอนะครับ นำเสนอเลขปฏิทินแม่นมากนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 1 มีนาครับ 1 มีนา 2566ก็ให้ท่านผู้ชมมาดูสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับ นี่ครับ สถิติของงวดวันที่ 16 กุมภานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็เลขที่ออกครับ 41780 เนาะก็หลายท่านก็ เห็นเป็น นี่ครับผมก็บอกว่าเป็น7เป็น 1 อยู่นะครับเนาะตรงนี้นะครับเนาะ ในคลิปที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาแอดก็ ว่ามี7มี 1 อยู่นะครับเนาะสำหรับงวดนี้ นะครับจะเป็นตัวไหนกันครับนี่ สถิติงวดก่อนหน้านั้นก็714นะครับ4114นะครับ11นะครับนี่ นะครับ หลายท่านนะครับท่านผู้ชมหลายท่านก็อยากจะติดตามก็ขอมานะครับโอเคงวดนี้ คลิปนี้จัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับงวดวันที่ 1 มีนาครับ มาดูกันได้เลยครับ นี่ครับ ชัดอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ลองดูครับชัดอยู่นะครับ ก็ สำหรับเลขปฏิทินนะครับเลขปฏิทินแม่นมากนะครับงวดนี้นะครับ1 มีนาเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างครับก็ลองดูนะครับก็ มี ก็อยากอาจจะมองยากอยู่นิดนึงนะครับเนาะแต่ก็ชัดอยู่นะครับนี่ก็ ข้างบนนี่ครับ3นะครับเนาะ3นะครับ3กับ5นะครับนี่ตัวนี้เป็น3เนาะตัวนี้เป็น5ลงมานี่ก็เป็น5นะครับ ตัวนี้ก็เป็น4เนาะตัวนี้ก็เป็น1ตัวนี้ก็เป็น6โอเค3 5 4 1 6หรือเปล่าครับ หรือว่าเอาชัดๆก็3 4 6หรือว่า5 1 6นะครับตัวนี้เป็น0หรือเปล่านี่ ลองดูนะครับงวดนี้นะครับจะเป็นตัวไหนก็ลองเอาไปแกะดูนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ ลองดูนะครับ3 5 4 1 6 0หรือเปล่าครับ แอดจะลองเขียนให้นะครับแอดเขียนให้นะครับมี3มี5เนาะมี4ครับมี1มี6เอานะครับ นี่ครับมี3มี5เนาะ3 5กับอยู่กับตัวเดียวกันก็4กับ1อยู่ตัวเดียวกันเนาะกับ6นะครับ6ลองดูนะครับงวดนี้นะครับกับเลขปฏิทินแม่นมากนะครับงวด1มีนาคม2566นะครับเอามาเลยนะครับเด้อพี่น้องครับพี่น้องข้อหวยครับพี่น้อง FC ครับเอา ที่ผู้ใดขอกันเข้ามาก็ลองเบิ่งนะครับงวดนี้นะครับ กับเลขปฏิทินแม่นมากนะครับเด้อจัดมาให้แล้วครับในคลิปนี้นะครับจัดมาให้แล้วครับ เอาลองเบิ่งครับ จะมาอีกคลิปบอเนาะครับเนาะเห็นเป็นตัวใดกันครับ นี่ครับสำหรับงวดวันที่1มีนานะครับเนาะอันนี้งวดที่ผ่านมาครับ41780เนาะครับเขาบ่เขาครับ ว่าก็มี พี่น้อง FC เฮาคอมเมนต์กันมาว่าก็มันก็เขาอยู่เนาะครับแอดว่าซั่นว่าเอาก็แม่นอยู่ครับแอด งวดที่แล้วแอดก็ว่า7กับ1ก็ตัวเดียวกันเด้อว่าซั่นว่าเอามันก็เป็น1กับ7เอาอยู่นำกันก็เขาบ่เข้าก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะแอดก็บ่กล้าตัดสินใจดอกแอดก็บ่ว่ามาแม่นหลังหวยออกดอกเนาะ เอาหวยออกแล้วเขามาแปลถือก็บ่แม่นดอกเนาะครับแอดก็ว่า มันเข้าบ่เข้าก็ แล้วแต่นะครับเนาะ แต่ว่าก็มีท่านผู้ชมนะครับมีพี่น้อง FC เฮาขอกันเข้ามาอีกคือเก่าเอาก็ลองเบิ่งครับงวดนี้นะครับเด้อ1มีนาครับ เห็นเป็นตัวใดกันครับในนี้ครับ นี่ครับตัวนี้แอดเห็นเป็น5กับ3นะครับเนาะข้างบนนี่ครับ ในตัวเดียวกันจะมี2ตัวนะครับ3กับ5เนาะ อันนี้4กับ1อยู่ในกันเนาะครับนี่4นี่1นี่6นะครับแล้วก็0ก็ได้เนาะครับเนาะ เอาลองเบิ่งนะครับเด้องวดนี้นะครับ1มีนาคม2566นะครับขึ้น10ค่ำเดือน10นะครับ ขึ้น10ค่ำเดือน4อ่ะลองดูนะครับลองเอาไปพิจารณาลองเอาเป็นแนวทางกันเบิ่งครับแคปหน้าจอไว้ครับมักกะจัดคัดใจกระพานนะครับเด้อบ่ว่าแอดนะครับ แอดก็เอามานำเสนอให้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลกันนะครับเนาะเป็นข้อมูลเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเท่านั้นนะครับเนาะ เอา มักกะตามใจนะครับบ่มักกะตามใจนะครับเนาะเอาไปเฮ็ดหยังกะแล้วแต่เก็บไปเฮ็ดกันเนาะครับไปซื้อสลากไปซื้อแนวใดกะ ไปว่ากันเนาะครับเนาะ กระทางช่องก็เอามานำเสนอให้เป็นแนวทางกันเท่านั้นเนาะครับเนาะ อ่ะลองดูในงวดนี้นะครับจะเฮงจะปังกันอีกหรือเปล่ากับเลขปฏิทินหวย นะครับปฏิทินแม่นมากนะครับงวด1มีนาคม2566ชอบก็จัดขัดใจก็ผ่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกตัวเลขทุกแนวทาง ก็ไม่มีใครอาจลวงรู้ได้นะครับ โอเคนะครับ เป็นความชอบ ส่วนตัวนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลชอบก็จัดขัดใจก็ผ่านเนาะ ไม่ว่ากันนะครับเรื่องของตัวเลขเรื่องของแนวทางเรื่องของโชคเรื่องของดวงนะครับ ก็ลองดูงวดนี้1มีนาคม2566นี่ครับ เอาไปแกะดูนะครับแคปหน้าจอแล้วลองไปแกะดูนะครับเอาไปเป็นข้อมูลกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมที่ กดไลค์กดแชร์ทุกการติดตามนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ เอาซ้ำนี้นะครับเด้อพี่น้องครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับเนาะแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อที่ให้การติดตามทุกคลิปนะครับแอดก็ขอบคุณหลายๆครับก็ให้แห้งปังๆมันๆกันทุกคนนะครับเนาะเอาไว้ พบกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับมันๆทุกคนเด้อครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ